ต้นไมยราบค่ะ
แล้วมันจะหุบเหรอ อุ้ยหนูชอบ
โอ้ย ไม่ได้เจอตั้งนานนี่ไง
หนูชอบครู
เล่นตอนเด็กเป็นประจำเลย
ต้นไม้
เอาละ
มันจะเป็นมัน
ครูหนูชอบมากเลยต้นแบบเนี้ย
สนุกมากฉ่ำเลยเวลา เวลาเล่นมันจะหุบเข้า
ค่ะ
นี่ไง
อ่าลองซิลองซินักเรียนลองซิ
กินนิ้วฉันแล้ว
นี่ไงมันหุบไหนอะคืออะไรอ่ะ
ไหน มันหุบเลยนั่นไง นั่นไง
มันหุบ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
นี่ เอา
อ่าลองซิลองซิ
ฉันเจอไซฉันเจอกิ้งกือด้วยไหนไม่
นี่ไงเห็นต้นไม้อะ
มันตอบสนองต่อการอะไรลูก
จับแล้วไหนสิ
จับ
สัมผัสนะคะ
ไม่เห็นต้นไม้อะยักษ์นั่นไง
นี่ไง
อ่า
มันจะกัดไหมอ่ะครูมันจะกัดปะ
โอ้ย
ลองดูสิกัดไหมคะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
มันไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มันกัดนะ
เห็นไหมคะ
นั่นไง
เราไม่เจอ
ขอทางหน่อยนะ
เห็นไหมคะ
สนุก
ต้นอะไรคะลูก
ถ่ายถอยหน่อย
ต้นไมยราบ อ่า สิงหาลองตรงนี้สิ
ใครใคร
อ่
เลื่อยนี่ไง
น้ำท่วมนะเนี่ยพี่ดา
า
ถ้าครูสะกิดอันเดียวมันหุบสองอัน
เป็นไงคะ
ครู
เลย
ใช่
ครูถอยหน่อยหนูอยากจับต้น
อ่า ใครอยากจับมาเลยลูกมา
สัญญาต่อ
ใครอยากจับมาจับเลยดูสิ
ใช่นั่นมะเขือ
เฮ้ยจริงมันตอบสนองอะครู
ใช่
ไหน
มันหุบใบหมดเลยนะ
เอาหมวก.